มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่าง เลขปู่คำแสน พิธีบวงสรวงหลวงพ่อดี จากที่กรณีตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีการทำพิธีเถราภิเษกถวายผ้าไตรส่งน้ำหลวงพ่อดี ที่วัดกลางสังขะ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ โดยมีชาวบ้านแล้วก็ลูกศิษย์ทั้งชาวไทย และชาวกัมพูชา เดินทางเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ต่างเชื่อว่าใครที่ได้มาร่วมในครั้งนี้นั้นจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเหมือนกับชื่อของหลวงพ่อดีค่ะ ช่วงเวลาที่ชาวบ้านคอหวยหลายคนตั้งตารอคอยนะคะสำหรับเลขหางประทัดกับเลขใบพลูปู่คำแสน ก่อนจะมีการจุดประทัดที่ห้อยยาวเหยียดรวม สามแสน นัด ส่วนเลขหางประทัดที่ได้ก็คือ สอง สาม หก หนึ่ง และ ห้า ส่วนเลขใบพลูก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์ และ หนึ่งสาม ทำให้แผงลอตเตอรี่ของพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายในงานเกลี้ยงแผงในพริบตาค่ะ เข้าเต็มๆทั้งบนทั้งล่าง เลขปู่คำแสน พิธีบวงสรวงหลวงพ่อดี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ